สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมชาญชัยบุญประสิทธิ์หรือเหยี่ยวเกษตร จี เอส ไอ แคน ผมนำท่านมาชม ต้นมะนาวนะครับ ที่ใช้ แคปซูลนาโน ของ วาย ไอ ซี และนาโนพัทชนิดน้ำของ วาย ไอ ซี นะครับ ท่านจะเห็นว่ามะนาวออกดอก เต็มต้นเลยนะครับ ท่านดูนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีแต่ดอกนะครับอันนี้กำลังออกสะพรั่งเลยนี่คือผลของการใช้แคปซูลนาโนและนาโนพลัสชนิดน้ำของ บริษัท จี เอส ไอ แคน นะครับผมทำให้พาให้ท่านชมนะครับว่าออกดอก นะครับ ออกดอกมากๆเลยนะครับ